รถปั่นใหญ่เขาเจ้ามันก็แพงนะครับราคาก็สูง
ใช้งานเป็นจังใดแน่ค่ะ
ใส่ดีอยู่ครับ
ผู้ใดเคยเขามาถามเฮาบ่เห็นเฮามาปั่น
ก็เห็นหลายคนอยู่เลยครับ
โอ้
ตอนออกมาใหม่ๆที่แรก
สวัสดีค่ะพบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะเกนะคะเดินทางนะคะมาพูดคุยกับลูกค้ารถไถโรตารี่นั่งขับเนาะค่ะเนาะ PEM1408plus นะคะซึ่งตอนนี้เดินทางมา ฮอดนะคะ หน้าลูกค้าเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเกเก้นะคะจะเข้าไปพูดคุยนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะมีความประทับใจจังใดที่เลือกใส่รถไถโรตารี่นั่งขับเนาะค่ะเนาะและเป็นอย่างคือได้เข้าไปใส่บริการคูโบต้ามหาสารคามเนาะค่ะเนาะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยปะ
ดาลิ่งแสงตะวันครับไปผมเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ครับ
เข้าไปใส่
<laughs> ไปหารถปั่นใหญ่เขาเจ้ามันก็แพงนะครับราคาก็สูง <laughs> แล้วเขาพออันนี้แล้วเขาไปซื้อ
ค่ะ
มาประหยัดต้นทุนเขาไปบักหลายครับใส่ดีอยู่ครับ
มีผู้ใดเคยเขามาถามเฮาบ่เห็นเฮามาปั่น
ก็เห็นหลายคนอยู่เลยครับ
โอ้
ตอนออกมาใหม่ๆที่แรก <laughs> เห็นแล้วก็สะดุดตาก็เอาเลยแล้วครับมันอยากซื้ออะไรไปทุนคูโบต้าสารคามครับ
สะดุดตาเลยแม่นบ่ ค่ะ
ผู้ใดติดต่อได้ครับ <laughs> ผู้ใดต้องการ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน